คืออะไรที่เป็นของใหม่อ่ะที่ร้านจะไม่เคยพลาดแล้วก็จะขายก่อนตลอดคือไม่ต้องสงสัยเวลาแบบให้ใครมาเอาล้อแล้วจะแบบนานนิดนึงอ่ะ
บอกเด็กสต็อกอะบอกว่าล้อแม่งหมดแล้วหาไม่เจอแล้วให้ให้พี่ปอนแม่งสั่งอย่างเดียวให้แม่งสั่งอย่างเดียวพี่ปอนมันมียาง Lenso ยางตัวไหนมั่งเนี่ยพี่
มีทุกตัวเลยว่ะ
มีทุกตัวที่ Lenso
คือทุกตัวที่ Lenso มีอ่ะมีตัวไหนจะเปิดอีกไหม
สมมุติถ้ามีงบห้าหมื่นอยากเอารถมาแต่ง
สมมติมี ห้าหมื่น หัก turn บวกไปอีก สองหมื่นสองพัน เท่ากับคุณมีเงินอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าบาทล้อยาง Lenso อ่ะล้อ สองหมื่น กว่าบาทนะครับยางหมื่นกว่าบาทยังไงก็เหลือ เจ็ดหมื่น มีทอนกลับบ้านด้วย
อยากจัดสุด
สองแสนกว่าก็คือได้ยันเบรก
พี่ปอนจะเขินทำไมเนี่ย
ใครเขิน พี่แล้ววันนี้ผมมายังไม่เจอน้าเลยน้าไปไหน
มาครับวันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ร้านน้ากมล
เขาจะขึ้นชื่อสายยีราฟเป็นยีราฟ
เขาทำฟาร์มยีราฟเหรอครับ
ใช่ข้างในมีเลี้ยงยีราฟอยู่เดี๋ยวพาเข้าไปแอบไปหาเขาเลยดีกว่าพี่ปอนมาแบบดิบๆเลยพี่
เอางั้นเลยเหรอ
ทำอะไรอยู่ครับพี่หลังบ้านนี่ดูนี่
เลียวเกิน
มาดูเลยหลังบ้านใครเนี่ย
มันเปิดเกิดเปิดเว็บอื่นอยู่ทำไงอะ
มาดูเลยมาดูให้เห็นเลยเออ
ใครมาก็ต้องติดสติ๊กเกอร์นี้
ผมเห็นบางคนเขาก็ไม่เข้ามาที่นี่แต่เขามีสติกเกอร์อะพี่เขาศรัทธาเหรอ
ก็จริงๆจริงๆเราเปิดขายด้วยครับส่วนหนึ่งแต่ว่าไม่รู้ว่าอย่างที่เขาสั่งซื้อกันอ่ะเขาสั่ง
อ๋อเพิ่งรู้
Lazada Copy หรือเปล่า
ฮะ
อ๋อ
มันมีก๊อปปี้ด้วยเหรอ
เยอะเยอะแล้วมีมานานแล้วด้วยแล้วขายแพงด้วยนะ
หน้านี้นะครับต้องเขียนว่า
อ่า
เค เอ็ม Racing เท่านั้นนะครับ
ปอนพาเที่ยวร้านหน่อย
ได้ได้มาเลยครับรีบถ่ายตอนที่แบบยังมีงานอยู่เร็ว
มี มีทั้งวันแหละ
เป็นห้องล้อแม็กครับก็จะเป็นห้องด้านหน้าห้องเดิมตั้งแต่แรกมี Lenso มีอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วครับ
อ๋อคุณต้นนี่อะไรเนี่ย
ดราเคน
นี่
อ่า
สำเนียงมาแล้ว พี่ปอนไม้ป้ายเลนโซ่ใหญ่ใหญ่ยังไง
เอาเราขายดีเราก็ต้องอลังการนิดนึง
ใหญ่กว่าสำนักงานเราอีก ป้ายแดงคือเอามาจัดทรงแบบนี้เลย
ใช่ครับใช่ครับคือส่วนใหญ่ก็อันนี้จะเป็นเหมือนลูกค้ามากับเซลล์คือลูกค้าก็
อ๋อ
request มาว่าต้องมาแต่งร้านนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็เป็นโซนใส่ล้อใส่ยางวะพี่
ใช่ครับโซนประกอบครับก็เริ่มมีเนี่ยเครื่องถอดใส่ถ่วงก็สองเครื่องสามเครื่องอยู่ด้วยกันคือหลายคนชอบถามว่าล้อยางจัดทรงอ่ะนานไหม
อ๋อ ครับ
วันหนึ่งเสร็จไหมอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆมันถ้าเปลี่ยนแค่ล้อยางอ่ะยี่สิบนาทีก็เสร็จละ
อ่าฮะ
จริงๆอย่างย้ายแหนบอย่างเงี้ยที่อันนี้เข้ามาจัดทรงอย่างเดียวไม่เกินสองชั่วโมงก็เสร็จแล้วซีรีส์ใหม่ล่าสุดที่ปัจจุบันก็แบบฮิตๆกันเลยว่ะขอบสิบแปดขอบยี่สิบนะบาล็อกเวนตุส
เฮ้ย
แล้วก็เยติอะไรพวกนี้เรามีหมดอยู่แล้วคืออะไรที่เป็นของใหม่อ่ะที่ร้านจะไม่เคยพลาดแล้วก็จะขายก่อนตลอดเราต้องนำดิ
หมายถึงเราอ่ะต้องรีบ
อ๋อ นี่รถใครอ่ะ
เป็นรถแข่งรีโวของที่ร้านครับ ผมแข่งเอง <laughs> ผมแข่ง
ใครขับพี่
ใช่เหรอ
เองผมเองใช่ ก็เพิ่งลงสนามแรกภูเก็ตสนามถัดไปบุรีรัมย์ก็ช่วงต้นเดือนกันยานี้ครับ
ในรุ่นเนี้ยเขาเขาให้ทำอะไรได้มั่ง
ก็อันนี้เป็น Revo One Make Race นะครับคือเริ่มเลยปีก่อนอ่ะไม่สามารถทำอะไรได้เลยนอกจาก
ครับ ครับ
remap แต่ว่าปีนี้เปิดให้มีกล่องพ่วงได้เทอร์โบหมกได้ปั๊มหมกได้หัวฉีดหมกได้แต่เปิดเครื่องมาเนี่ยจะต้องหน้าตาเหมือนเดิม boost เยอะก็ไม่ได้เพราะว่าท่อยางเป็นของเดิมหมดทุกอย่าง มันก็จะต้องเหมือนเป็น
อืม
challenge และว่าจะทำรถได้แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยฝากเชียร์ครับเหมือนเดิมเราก็เป็นทีมชื่อร้านเราเลย เค เอ็ม Racing by กมลกันยาง
น้องหมาสวัสดีอันนี้ชื่อเล่นอะไรน้องหมา
โอ้ย ดีไปแก้ว เนี่ย อุ้ยอุ้ย สมมุติลูกค้ามาเนี่ยหยิบน้ำนี่ลงบัญชีที่ไหน
ไม่มีลงบัญชีครับ
อ้าว
เซ็นหมด เซ็นหมดสดมีครับผม
พี่ปอนจะเขินทำไมเนี่ย
ไม่เคยเห็นเห็นแม่ค้าสวยแม่ค้าสวยเขินหน่อยเป็นธรรมดา
ใครเขิน มือขวานะนั่งยิ้มอย่างเดียววันนี้ ครับพี่ทำอะไรอยู่ที่ร้านนี้ครับ
อ๋อ ก็ ดูแลร้านนะครับ
ครับ
นั่งดูไปวัน
Nope. ทำอะไรวันๆแล้วนี่คือกาแฟพี่
ๆครับ
ไม่สั่งร้านเนี่ย
ไม่อร่อย
อ้าวชิบหาย ออกคลิปจริงเลยเนี่ย เฮ้ยพี่ปอน
ครับ
เค เอ็ม คืออะไรพี่ฝากระโปรง
เป็นงานคาร์บอนของเราครับก็จะมีฝาหน้าฝาหลังของตกแต่งชิ้น part อื่นๆก็รอบคันเลยรับประกันหนึ่งปีทุกชิ้นแค่ฟองอากาศเล็กๆหรืออะไรก็แล้วแต่เคลมได้หมดเลย Lenso ก็จะมีหลืบข้างในแบบเยอะทุกซีรีส์อ่ะ
น้องแปดมาแล้วนะครับที่ร้าน
เออ ไปแล้วสองนะยังมีอีกนะ
เปิดเปิดให้ดูเลยไหม
สิบแปดกว้างเก้าออฟสิบแปดฝาดุมจุ๊บลมมาครบเป็นทรงคอนะครับเวนอมแปดตัวนี้ก็จะเป็น
มีน้อง
flow forming ล้อเบานะตระกูลเวนอมนะครับสวยตัวนี้ใส่สวยมีเป็นดงอ่ะยืนงงในดง Lenso เลยตอนนี้
พี่ต้น
ครับผม
อยากรู้ว่าล้อในเนี้ยมันมีกี่วงอ่ะพี่ช่วยนับให้หน่อยดิ ฮะ
คือไม่ต้องสงสัยเวลาแบบให้ใครมาเอาล้อแล้วจะแบบนานนิดนึงอ่ะ
บอกเด็กสต็อกอ่ะบอกว่าล้อแม่งหมดแล้วหาไม่เจอแล้วให้ให้พี่ปอนแม่งสั่งอย่างเดียวให้แม่งสั่งอย่างเดียว
นี่ไม่ค่อยมีใครได้เห็นมุมนี้ของร้านนากมลนั่นน่ะ
ใช่
ไม่มีใครเข้ามาหรอกคุณ
พี่ปอนมันมียาง Lenso ยางตัวไหนมั่งเนี่ยพี่
มีทุกตัวเลยว่ะ
มีทุกตัวที่ Lenso
คือทุกตัวที่ Lenso มีอ่ะมีตัวไหนจะเปิดอีกไหม
พี่แล้ววันนี้ผมมายังไม่เจอน้าเลยน้าไปไหน
ขอพูดเลยก็ได้ครับจริงๆเราเอ่อ ออกคลิปไปแล้วสักคลิปหนึ่งมาพูดถึงน้าว่าน้าไปไหนอะไรเงี้ยคือจริงๆคือน้าไม่สบายน้าป่วย
ครับ ครับ
ก็ต้องใช้เวลาในการฟื้นตัว
ครับ
นะครับค่อนข้างใช้เวลานิดนึงแต่แกดีขึ้นเยอะแล้วก็ใกล้แล้วใกล้จะพากลับมาหาทุกคนแล้ว
สมมุติถ้ามีงบห้าหมื่นอยากเอารถมาแต่ง
สมมติมีห้าหมื่นหัก turn บวกไปอีก สองหมื่นสองพัน เท่ากับคุณมีเงินอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าบาท เจ็ดหมื่น กว่าบาทเนี่ย
อุ้ย turn ได้เยอะนะมันเป็นต้องเป็นล้อยางใหม่ไหมขนาดไหน
เยอะเยอะอยู่นะ ถูกต้องครับไม่เกินสามร้อยโลคือเส้นต้องอยู่ครบตุ่มต้องอยู่ครบ
อ่า
ล้อยาง Lenso อ่ะล้อ สองหมื่น กว่าบาทนะครับยางหมื่นกว่าบาทยังไงก็เหลือ เจ็ดหมื่น มีทอนกลับบ้านด้วย
แล้วห้าหมื่นนี่มันผ่อนได้ไหมพี่
ผ่อนได้ครับทางร้านก็ให้รูดบัตรได้ไม่ชาร์จ สามเปอร์เซ็นต์
อยากจัดสุด
สองแสนกว่าก็คือได้ยันเบรกหก pot สิบแปด แซด อะไรเงี้ยหน้าหลังพร้อมเบรกมือไฟฟ้า ล้อยางโอ้โหเรียกว่าเต็ม
ครับ งบสองแสนเนี่ยทำวันเดียวเสร็จไหมพี่
โอ้สี่ชั่วโมงก็เสร็จแล้วรวมใส่เบรก่นะ
นี เป็นไง
สามชั่วโมงหาร้อยอยู่ข้างใน
ทำอยู่ชั่วโมงเดียวนี่แหละถ้าพูดถึง
ต้องโทรมาบอกก่อนนะว่าจะเอาล้อตัวไหน
เออจะได้หาก่อน
เออ
คือถึงแม้วันนี้ทุกคนมาจะไม่เจอนะแต่ว่าตัวน้าเองนะครับหรือคนที่ดูแลกันก็ พยายามทำให้ทุกอย่างทำให้น้าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมมาเจอทุกคนเหมือนเดิมร้านเราก็พยายามพัฒนาฝีมือให้มาตรฐานขึ้นทำทุกอย่างให้ทุกคนแบบ ชื่นชอบกับสิ่งที่เราทำออกไปให้ฝากไว้ด้วยเหมือนเดิมครับสามารถติดต่อเบอร์ร้านเบอร์เดิม ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด แปด แปด หนึ่ง หก หรือว่า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า สาม หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นทางเพจทาง TikTok ทาง ไลน์ แอดก็ได้หมดเลยครับผม
พาพี่ต้นไปดูยีราฟหน่อย
โหนี่มันที่ที่เขามาถ่ายรูปกันนี่
ก็นี่ไงก็ที่ผมจะบอกไงโชว์รูมเอามาแต่งแบบสิบกว่าคันอ่ะผมเคยเห็นนะแล้วแม่งจอดเรียงเข้าไปในนี้เลยน้าเขาบอกตรงนี้เป็นฟาร์มยีราฟเขา
โอ้โหไอเราก็นึกว่ายีราฟแบบตัวเป็น
<laughs>
ก็หลอกเดินมารับใจ